มื้อนี้ก็อยู่กับช่องพันบ้านนาเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวผาจำเนียงครับผม นี่ครับ ผาจำเนียงนะครับสิอยู่ด้านหลังครับ นี่ครับ สิงามบ่เดี๋ยวไปเมืองกันกับบ่เคยมาคือกันเลยครับ อ่ะไปเมืองกันครับผม ไปเดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมกันนี่แหละ ผมกับบ่เคยมาคือกัน นะครับ ก็สิประมาณนี้ ผาจำเนียง พื้นที่ตั้งเนาะครับก็อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาท เฮ้ยบ่แม่นอำเภอกาบเชิงสิ อยู่อำเภอกาบเชิงครับผมตำบลแนงหมดครับผม กาสิอยู่ติดกับ ไอ้ ทมอโรยครับ อยู่บ่ห่างกันปานไหนประมาณโลนี่แหละครับ โล2โลนี่แหละ อันนี้ก็มือใหม่มือนั่นก็มาทมอโรยครับ ผมว่าสิมาถ่ายนำกับบ่ได้ครับ มื้อนี้มามือใหม่กำพามา เวลาบ่พอครับมื้อนี้ ครับผาจำเนียงก็เป็นที่อพยพของ กัมพูชาเพิ่นก็ สมเด็จสีหนุครับผม เพิ่นอพยพมาเพิ่นก็มาอยู่นี่ อันนี้ก็ผาจำเนียง เป็นภาษาเขมรครับผม นี่ครับ บรรยากาศโอ้ลมเย็นดีครับผม ลมเย็นดีครับ สิประมาณนี้ เดี๋ยวให้ เมืองวิวด้านหลังนะครับ เปลี่ยนกล่องก่อน ผาจำเนียง โอ้ลมเย็นดีครับ ทางขาเข้ามากอะ ง่ายอยู่ บ่ยากครับผม สิสูงกว่าทมอโรยเด้อครับผาจำเนียงสูงกว่า นี่ครับเพิ่นก็สิเฮ็ดทางข้ามนี่ครับ ไอ้เป็นแผ่นพื้นนะครับบ่แม่นไม้เป็นแผ่นพื้น ปลอดภัยครับนี่ครับ เฮ็ดทางข้ามไว้ให้เฮาให้นักท่องเที่ยวมาย่างข้ามได้สบายครับลมก็สิอยากแห้งเนี่ยลมก็สิเข้าไม้เนี่ยครับ นี่ครับลมเย็นโอ้ย ผมก็มาถือโคมแล้วก็บ่อยากออกเลย <laughs> ขอนั่งพักโคมก่อนครับผม ก็สูงอยู่เด้อ ผาจำเนียงก็สูงอยู่เลยครับ นี่ครับงามครับงาม ประมาณนี้บรรยากาศ ดีครับผม ก็ถือว่าที่ท่องเที่ยวหลายครับผม ที่ท่องเที่ยวหลายครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง ครับ เป็นทางย่างข้ามแผ่นพื้นครับผม สิประมาณนี้แหละ พาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเบิ่งก่อน ย่างเที่ยวย่างเลาะ สายเลาะเหมือนเดิม ผมเห็นคลิปก็สิประมาณนี้แหละ สายเลาะพาเที่ยว แผ่นพื้นย่างก็พยายามเหยียบจั่งซี้เด้อครับ เหยียบให้ได้สองแผ่นระหว่างข้อต่อนี่ เนี่ยครับ ผมเหยียบแผ่นเดียวมึง อ่อนยวบลงไปเลย อันตรายอยู่เลยครับ เหยียบระหว่างกลางสองแผ่นดีกว่านี่ครับ จั่งซี้ปลอดภัยครับผม ระหว่างกลางสองแผ่นสิปลอดภัย เฮาย่างเฮาก็สิเฮ็ดขาไปซี้ครับ ย่างประมาณนี้ เหยียบให้ได้สองแผ่นครับผม จั่งซี้ คันเหยียบจั่งซี้มันก็ถือบ่อันนี้ แล้วแต่คนถนัด ว่าแนะนำประมาณนี้ เฉียงๆ เท้าจักหน่อยครับ ย่าง เฮ็ดประมาณนี้ คันเหยียบอันนี้ ผมเหยียบอ่อนยวบลงเลย ย้านมันหักครับผม ไผมาก็ต้องระวังนี่เด้อครับ นี่ครับ ผาจำเนียง โอ้ งาม งามครับ งาม งามอยู่เด้ครับผม ลมแฮง นะครับ โอ้ย ผมก็เพิ่งอันนี้แหละครับ เพิ่งเคยมา แต่ฮู้อยู่ว่ามันอยู่ใกล้ๆ กันก็บ่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกก็งามอยู่ ก็สูงอยู่เด้อครับมึง เป็น 10 เมตรพู้นแหละ จากยอดนี้ลงพื้น แล้วก็สิเป็นผาลงไปข้างล่าง สูงอยู่ ครับ เหมือนเดิมครับ นี่ เหมือนเดิม ฝั่งเขมรอยู่ทางพุ้นแหละครับ ครับ ลมดีครับผม คันมาตอนคืนนี่ เฮามานั่งชมบรรยากาศเนาะ มืดๆ จักหน่อยนี่ เฮาแนมขึ้นท้องฟ้าจั่งซี้ครับ แนมขึ้นท้องฟ้าไป ดาวนี่คือสิงามครับผม บ่ได้มาลองเบิ่งจักเทื่อกลางคืน แต่กลางคืนก็ต้องมาหลายคนครับ ผู้เดียวบ่กล้า <laughs> ต้องหลายคนครับผม น่ากลัว น่ากลัวแหน่จักหน่อยกลางคืน แต่กลางเว็นนี่ก็มาผู้เดียวก็บ่เป็นตาย้านครับผม ครับ ก็สิประมาณนี้ สูงอยู่เด้อครับ บ่เตี้ยเด้อครับนี่ เบิ่งครับ บรรยากาศ ให้เบิ่ง นี่ครับ ก็สิเป็นหน้าผาครับผม สูงอยู่ หน้าผาสูงอยู่เด้ครับนี่ มึง เฮาก็ย่างมาเล่น แต่ว่าย่างก็ต้องระวังครับ อย่าย่างเข้าไปมิดเกิน อันตรายครับผม โอ้ ลมเย็นครับผม นี่ครับ งามอยู่ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับ มื้อนี้ผมก็พามาเที่ยวผาจำเนียงเนาะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ